สวัสดีค่ะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ฝนก็ได้เล่าถึงสัญญาณหรือเหตุที่เจ้าหนี้สามารถที่จะฟ้องลูกหนี้ให้เป็นบุคคลล้มละลายได้นะคะ มีอะไรบ้างนั้นเนี่ยกลับไปย้อนดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ ในคลิปนี้ฝนจะมาพูดถึงว่าเมื่อเจ้าหนี้ยื่นฟ้องเป็นคดีล้มละลายแล้วเนี่ยมีกระบวนพิจารณาเป็นยังไงบ้างนะคะอันดับแรกก่อนเลยนะคะ ข้อ1ก็คือกฎหมายล้มละลายบัญญัติไว้ว่าการพิจารณาคดีล้มละลายนั้นต้องพิจารณาอย่างรวดเร็ว เนื่องจากสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดหรือคำสั่งล้มละลายเนี่ยย่อมที่จะกระทบกับ เจ้าหนี้ของลูกหนี้คนนี้ทั้งหมดแม้ว่าหนี้นั้นน่ะจะผิดนัดหรือถึงกำหนดชำระแล้วหรือไม่ก็ตาม 2. กระทบกับลูกหนี้ของลูกหนี้นะคะ ดังนั้นในการพิจารณาทั้งหมดเนี่ยก็ควรที่จะรวดเร็วและรอบคอบ เข้ามาสู่ข้อที่2 กฎหมายบัญญัติว่าต้องพิจารณาให้ได้ความจริง ความจริงในเรื่องของว่าลูกหนี้นั้นมีศักยภาพในการชำระหนี้หรือควรที่เป็นบุคคลล้มละลายหรือไม่ ซึ่งความจริงข้อนี้ โดยปกติถ้าดูตามแนวคำพิพากษาศาลฎีกาแล้วนะคะ ก็คือว่านอกจากจะพิจารณาว่าหนี้มีกันอยู่จำนวนเท่าไหร่แล้วนะ บุคคลธรรมดาต้องมีหนี้ตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไป นิติบุคคลตั้งแต่2ล้านบาทขึ้นไป เมื่อหักทรัพย์สินแล้วเนี่ยมีหนี้สินมากกว่าตามจำนวนที่พูดถึงแล้วเนี่ย ศาลยังพิจารณาไปถึงความสามารถและโอกาสที่จะชำระหนี้นะคะ เช่นสมมุติว่ามีหนี้ ตามที่กฎหมายกำหนดแล้ว แต่ลูกหนี้ยังมีความสามารถอยู่ อาชีพแพทย์ หรือว่าอาชีพวิศวกรที่มีเงินเดือนสูงๆนะคะ ศาลมองว่า แม้ว่า จะมีหนี้มากก็ตาม แต่ถ้าเมื่อพิจารณาถึงศักยภาพและโอกาสในการที่จะประกอบอาชีพ แล้วก็หารายได้นั้นเนี่ย ด้วยอาชีพนี้สามารถที่จะใช้ศักยภาพในการที่จะผ่อนชำระหนี้ได้ ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะมีหนี้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องของ ประสบการณ์ เพราะว่าเพิ่งจบหรือว่าเพิ่งเปิดคลินิก เพิ่งเปิดสถานประกอบการ แน่นอนช่วงต้นเนี่ยอาจจะใช้ทุนสูงหน่อย แต่ว่าเมื่อมีการรันธุรกิจไปได้เนี่ย โอกาสและศักยภาพสามารถที่จะชำระหนี้ได้ แม้บุคคลธรรมดาที่กฎหมายบอกว่าเป็นหนี้ตั้งแต่1ล้านบาทเนี่ย ซึ่งถ้าเป็นอาชีพพวกนี้บางครั้งขยายถึง10ล้านก็ได้ แต่เราต้องพิสูจน์ให้ได้นะคะว่า ด้วยศักยภาพของเราโอกาสทางธุรกิจของเราด้วยความรู้ความสามารถของเราเนี่ยจะสามารถที่จะชำระหนี้ได้อย่างไรนะคะ 3. ศาลจะยังไม่มีคำพิพากษาให้เป็นบุคคลล้มละลายนะคะ แต่ว่าศาลจะมีคำสั่งเพียงแค่พิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดหรือพิทักษ์ทรัพย์ชั่วคราว ซึ่งในรายละเอียด ว่ากรณีใดจะเข้าข่ายพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดหรือพิทักษ์ทรัพย์ชั่วคราวนั้นเดี๋ยวฝนมาให้รายละเอียดในคลิปต่อๆไปนะคะ เบื้องต้นมารู้จักกับคำว่าพิทักษ์ทรัพย์ก่อนนะคะ คำว่าพิทักษ์ก็คือรักษาดูแลไว้นะคะ ทรัพย์สินส่วนนี้ เพื่อที่จะ คุ้มครองไปยังเจ้าหนี้ทุกราย เพราะว่าเมื่อศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดแล้วเนี่ย กฎหมายระบุชัดเจนว่าให้เจ้าหนี้ ของลูกหนี้แม้ว่าหนี้นั้นจะถึงกำหนดชำระแล้วหรือไม่ก็ตามนะคะ ต้องมายื่นคำขอรับชำระหนี้เพื่อที่จะใช้สิทธิ์ในการเฉลี่ยกันไป และลูกหนี้เองก็มีหน้าที่ต้องชี้แจงเกี่ยวกับทรัพย์สินหนี้สินเพื่อ นำมาพิจารณาดูว่า ควรที่จะเพียงแค่พิทักษ์ทรัพย์ลูกหนี้ไว้ หรือต้องควรที่จะให้ลูกหนี้กลายเป็นบุคคลล้มละลายต่อไป ซึ่งระหว่างพิทักษ์ทรัพย์กับล้มละลายนั้นเนี่ยผลของคำสั่งนี้อาจจะมีความคล้ายคลึงกัน แต่ว่ามันก็มีความแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวในคลิปถัดๆจะมาเล่าในส่วนของรายละเอียดให้ฟังกันนะคะ ดังนั้นเมื่อลูกหนี้ถูกฟ้องเป็นคดีล้มละลายแล้วนะคะ โอกาสในการที่ท่านจะรอดพ้นจากคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์ หรือคำพิพากษาให้ล้มละลายนั้นเนี่ยท่านก็สามารถที่จะพิสูจน์ตัวเองได้ว่า ถึงแม้ว่าจะมีหนี้ เป็นจำนวนเข้าเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้ก็ตาม แต่ถ้าหากท่านนั้นมีศักยภาพและก็มีโอกาสที่จะชำระหนี้ได้ ดังนั้นหากลูกหนี้ต้องการที่จะรอดพ้นไม่ต้องการถูกคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์ หรือว่าไม่ต้องการเป็นบุคคลล้มละลาย ในแต่ละช่วงเนี่ยลูกหนี้สามารถที่จะพิสูจน์ตัวเองได้ถึงศักยภาพและโอกาสในการชำระหนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วโดยส่วนตัวของฝน การเป็นบุคคลล้มละลายนั้นก็มีทั้งข้อดีข้อเสียขึ้นอยู่กับว่าเรานั้นเนี่ยมีโอกาสในการที่จะทำธุรกิจ หรือว่ามีโอกาสที่จะชดใช้หนี้โดยวิธีไหนเพียงใด ซึ่งอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองวิธีการของแต่ละคนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปฝนก็จะมาเล่าถึงกระบวนการเมื่อศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์ จนถึงการที่ศาลมีคำพิพากษาให้ล้มละลายเนี่ย กฎหมายได้บัญญัติถึงหน้าที่ของเจ้าหนี้และลูกหนี้ไว้ยังไงบ้าง ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามจากประสบการณ์ตรงฝนก็จะทำงานในสายเป็นที่ปรึกษาในสายนี้อยู่แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ